กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำ skill ในเกม ProjectZomboid กัน skill ในเกม ProjectZomboid นะครับ หลักการทำงานของมันก็คือ โดยเริ่มต้น default นะฮะ เราจะมี skill point ทั้งหมด แปด skill โดยเราจะสามารถเริ่มเล่นเกมกด next ต่อไปได้ก็ต่อเมื่อ skill point นี้เป็นด้านบวก หรือเป็นสีเขียวนะฮะ ตั้งแต่ศูนย์ขึ้นไป ถ้าเกิดเราเอา perk ข้อเสีย อ่าเอา perk อะไรจำนวนมาก จนมันติดลบเราจะไม่สามารถเริ่มเกมได้นะฮะ อ่า ทีนี้เราจะมาจัดการยังไงให้ skill point ของเราตรงส่วนนี้นะฮะ มีจำนวนมีจำนวนมากขึ้น เพื่อให้เราเลือก skill ที่เราต้องการจะนำไปใช้นะครับ หรือเลือกอาชีพที่เราอยากจะเป็น ซึ่งมันใช้มากกว่า แปด point นะครับ อย่างเช่น อ่า security guard เห็นไหมครับ skill ก็จะติดลบไป นั่นหมายความว่าเราจะต้องนำข้อเสียของตัวละครเข้ามาด้วยเพื่อหักล้างกับ skill point นะฮะ โอเค ทีนี้ผมจะมี skill ที่จะมาแนะนำท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ ที่มันจะไม่มีผลกับเกมมาก ไม่มีผลกับตัวละครเรา เรียกได้ว่ามันเป็น free skill point กันก็ว่าได้ฮะ โอเค อันดับแรกเลยครับ Short Eyesight Short Eyesight จากการทดลองนะครับ ในตอนเข้าไปเล่นระยะการซูมเข้าซูมออก แล้วก็เวลาเราคลิกขวาแล้วลากเมาส์ไประยะไกลๆ Short Eyesight จะทำให้เรามองเห็นระยะพวกนี้ได้น้อยลง คือมันน้อยลงแบบประมาณไม่ค่อยมีผลอะไรกับตัวเรามากครับ ซึ่งมันนั่นแหละครับ ฟรี skill สอง skill point ฟรีๆ โอเค ต่อไปฮะ perk Slow Reader Slow Reader ก็คือจะทำให้เราอ่านหนังสือได้ช้าลง ใช้เวลามากขึ้นในการอ่านหนังสือหรืออ่าน magazine ต่างๆ ซึ่งจากการไปทดลองการอ่านหนังสือนะฮะ จากอย่าง skill Carpentry Beginner ตัวหนังสือมันจะมีทั้งหมด สองร้อย ประมาณ สองร้อยยี่สิบ หน้า ซึ่งสำหรับคนที่ไม่มี skill นี้กับคนที่มี skill Slow Reader ไปจำนวนหน้าที่ต่างกัน คนที่มี Slow Reader จะอ่านช้ากว่าประมาณ สี่ หน้าเท่านั้นฮะ ดังนั้นหมายความว่ามันไม่ได้ต่างกันมาก แค่อ่านอ่านช้าไป สี่ หน้า เราแค่เสียเวลาไปประมาณประมาณ หนึ่ง นาทีอะ ก็ถือว่าเป็น perk ที่ไม่แย่นะฮะ ในการที่จะเอาไป ต่อไปนะฮะเอ่อ Weak Stomach perk นี้จะทำให้เวลาเรากินอาหารเข้าไปมีโอกาสสูงที่เราจะป่วยเป็นไข้ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดเราเข้าใจหลักการทำงาน หลักการทำอาหารของเกมเกมนี้ perk นี้เท่ากับว่าไม่มีอะไรเลยฮะ ตราบใดที่เรายังกินอาหาร กินแต่อาหารกระป๋อง หรือกินแต่อาหารที่ปรุงสุก รู้วิธีการทำอาหาร perk นี้ก็คือ free point ดีๆเลยครับผม โอเค perk ต่อไปนะฮะ Smoker Smoker นี้จะทำให้ตัวละครเมื่อผ่านระยะเวลาหนึ่ง ตัวละครจะต้องการสูบบุหรี่ ไม่งั้นตัวละครจะเครียด แล้วก็เข้าสู่ อ่า unhappiness นะฮะ หรือ depression ซึมเศร้านั่นแหละ ซึ่งพวก smoker ก็แก้ง่ายมาก โดยการสูบบุหรี่แค่นั้นเองฮะ โดยบุหรี่ในเกมนี้นะครับ เราสามารถหาได้จากร้านค้าต่างๆ หรือหาง่ายๆที่สุดเลยคือ ร้านค้าในปั๊มน้ำมันนะฮะ จะมีเป็นร้อยๆ เป็นพันๆ อันเลย อีกทั้งตัวบุหรี่เองนะครับ จะ drop จากตัวซอมบี้ด้วย เท่ากับว่าบุหรี่ในเกมนี้จะไม่มีวันหมดไปตราบใดที่ยังมีซอมบี้ให้เราฆ่า
Wow.
แล้วก็ทุกครั้งที่มัน drop บุหรี่นะครับ มันไม่ได้ drop แค่มวน สอง มวน ทุกครั้งที่มัน drop จะ drop อย่างต่ำ ยี่สิบ มวนเสมอ ดังนั้นผมก็เลยมองว่า Smoker เป็นอีกหนึ่งใน perk ที่ควรมีฮะ เป็น free trait อีก สี่ skill point โอเค perk ต่อไป Slow Healer Slow Healer นี้จะทำให้การรักษาตัวของตัวละครช้าลงครับ ให้ยกตัวอย่างเช่น แผลโดนข่วน แผลเราโดนซอมบี้ข่วนมา ถ้าคนที่ไม่มี perk นี้อ่ะสมมุติว่ารักษาหายภายในเวลา สี่ วันสำหรับคนที่มี perk Slow Healer ก็จะรักษาหายช้าลง อาจจะใช้เวลา ห้า วันอะไรแบบนี้ครับ ซึ่งมันไม่ได้มีผลอะไรมากตราบใดที่เรารู้จักรักษาตัวเองอะเนาะแค่ขอแค่ไม่บาดเจ็บไม่ป่วย perk นี้ก็จะเป็นฟรีหก point ฮะ ต่อไปนะครับ อืม อ่า perk perk สายน้ำหนักนะครับ เราจะมีเอ่อ overweight น้ำหนักเกิน underweight อันนี้จะเป็นน้ำหนักน้อยกว่าคนปกติเล็กน้อย obese อันนี้ก็จะเป็นคนอ้วนแบบอ้วนเลย อ้วนฉุเลยฮะ แล้วก็จะเป็น very underweight ก็คือผอมแห้งกระหล่องป้องไปเลย อ่าสำหรับ perk สายน้ำหนักนี้นะครับ เราจะเลือกไปได้แค่อันเดียว อ่า ถ้าเราเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง perk อันอื่นจะหายไปจากใน trait ด้านล่างนี้ทันทีนะครับ โดยอันที่ผมจะแนะนำ ผมแนะนำให้เป็น perk สาย underweight หรือ very underweight ครับ เนื่องจากว่าการที่เราเป็น overweight จะทำให้เรา speed ช้าลง ความเร็วในการวิ่ง การหนีซอมบี้ต่างๆ เราจะช้าลงฮะ ส่วน underweight จะทำให้ strength หรือความสามารถในการผลักซอมบี้ ความรุนแรงในการโจมตีของเราจะน้อยลง โดยถ้าเกิดเราเอา underweight หรือ very underweight มานะครับ ให้เราเอา perk fit กับ stout จะทำให้ perk very underweight ถูกหักล้างไปทันทีฮะ และเราจะได้ strength เพิ่มมามากกว่าปกติอีก สอง ด้วย
Wow.
และ perk สายน้ำหนักเราสามารถหักล้างให้มันหายไปจากตัวละครของเราได้ทันทีโดยการกินอาหารจำนวนมากครับ ซึ่งแน่นอนฮะ การเพิ่มน้ำหนักกับการลดลดน้ำหนัก มันมันเป็นอะไรที่ make sense อยู่แล้วที่การเพิ่มน้ำหนักมันจะง่ายกว่า จะง่ายกว่าการลด ถูกต้องไหมฮะ ดังนั้นผมแนะนำให้เอา perk Very Underweight หรือ Underweight ไป ดูสิครับ ตอนนี้เราก็มี point อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า point แล้ว ถ้าเกิด สามสิบห้า point แล้วคุณรู้สึกว่ามันยังไม่พอ อย่างคุณอาจจะเลือกสายอาชีพที่มันใช้ point เยอะๆ อย่างเช่น อ่ะ Veteran นะฮะ แล้วคุณอยากจะเป็น Hunter เพื่อจะเน้นยิงปืนในเกม ผมก็แนะนำ perk อีกอันหนึ่งเพื่อเพิ่ม point เข้าไปอีกก็คือ High Thirst High Thirst เราจะได้ point ฟรีมาอีก หก point นะครับ perk High Thirst ก็คือทำให้ตัวละครของเราต้องการน้ำมากขึ้นกว่าคนปกติ คือเราจะหิวน้ำไวกว่าคนปกติ วิธีแก้ก็ง่ายๆครับ ขอแค่เราพกขวดน้ำสัก สองสาม ขวด เอาไว้ในตัวเสมอ ตัวละครก็จะทำการจิบน้ำไปเรื่อยๆ แค่นั้นเอง ถือว่าเป็น free point ที่วิธีแก้ที่แบบง่ายมากๆฮะ อันนี้ก็จะเป็น perk set ที่ผมแนะนำและโดยตัวผมเองนะฮะ ใช้บ่อยๆ เห็นไหมครับ skill point ที่เรามีอยู่ มีถึง สี่สิบเอ็ด point แล้ว เท่านี้เราก็จะไปจัด perk set อะไรก็ตามที่คุณต้องการได้อย่างสะดวกสบายแล้วฮะ เอาละครับ ก็การแนะนำ perk negative เราก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครมี perk หรืออะไรแนะนำข้อเสียด้านไหนนะครับ ที่มันเป็น เออ อันนี้มันเป็น free point นะ ก็มาแชร์กันได้นะครับ คอมเมนต์กันได้ข้างล่าง รับรองว่าผมจะอ่านและตอบทุกคอมเมนต์แน่นอนฮะ หรือใครมีคำแนะนำอะไรดีๆ หรืออาจจะมีข้อโต้แย้งว่า เอ้ย perk นี้มันไม่ได้เป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ ก็มาพูดคุยกันได้ครับ แชร์ประสบการณ์กัน แล้วก็ถ้าใครอยากจะให้ผมทำคลิปแนะนำอะไรก็มาคอมเมนต์กันได้ข้างล่างนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะลองเอาไปศึกษาแล้วก็ทำออกมาดูนะฮะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณมากที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย